จะบ้าเหรอถ้ามาบอกรักแบบนี้มันบ้าตายเลยนะ
คุยกับใครอะ
คุยกับเพื่อนตัวเอง ทำไมมาไม่บอกอะว่าจะกลับมาเร็ว
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ แต่ผมเซอร์ไพรส์กว่า ผมเซอร์ไพรส์กว่าที่กลับมาบ้านแล้วเห็นแฟนตัวเองนั่งคุยอยู่กับใครก็ไม่รู้บอกคิดถึงคิดถึงเนี่ย
กับเพื่อนเขาเป็นเพื่อน
เซอร์ไพรส์มาก อ๋อเพื่อนเหรอ
ใช่ก็คุยแบบเพื่อนแบบนี้ตลอดแหละ
ถ้าคุยกับเพื่อนแบบนั้นไอ้นี่ก็ต้องเป็นเพื่อนคนนึงดิ
เองเดี๋ยวเขาจะไปบอกคนในนี้เมื่อกี้เนี่ยว่าไม่ต้องคุยกันแล้วเลิกกันเถอะ
ทำได้เหรอไม่คุยกับเขาอะ
เขาทำได้ทุกอย่างอะให้ตัวเองสบายใจ
เลิก
เดี๋ยว ไลน์ไปตรงนี้เลยนั่งก่อนเร็วนั่งก่อนเร็ว <laughs> เดี๋ยวเขาไลน์ไปเลย ไม่ต้องโทรมาแล้วนะเกม ไม่คุยกันแล้วว่าไลน์ไปแล้ว ทำไมต้องเลิกคุยไม่เคลียร์ ตอบไม่ดีอะ ยังไงต้องเลิกคุยเพราะ มีคน ที่สาม เกมจบแล้วนะทดเวลาบาดเจ็บไม่ได้ที่เราแอบ คุยกันสมพรเข้ามาเจอ แก้ตัวไม่ได้บ่เป็นหยังเขาเข้าใจ ไว้คุยกันใหม่รอบหน้าเก็บสะโพกไปโยกกับคนที่ใช่ ใช่เซอร์ไพรส์สุดๆมาไม่บอกกันเลย เมื่อไหร่ว่างก็ค่อยโทรมาเดี๋ยวให้สัญญาณ
คุยกันตามสบายพรุ่งนี้เจอกับที่หน้าอำเภอ9 โมง ไป
นัดพบที่หน้าอำเภอแล้ว
ไม่ตอบไลน์ด้วย เจอกัน หน้าอำเภอพรุ่งนี้
สมพรคะ
อะไร
คุณใช่ลม
โอ้โห ผมไม่ใช่อารมณ์แล้วคุณเลือกใช้อะไรอวัยวะเหรอ
สมพรคุณจะขึ้นเสียงสิ
ผมได้ยินอยู่คุณบอกจะเก็บสะโพกไปโยกกับคนที่ใช่ไม่ใช่เหรอ เราเลิกกัน
มันเป็นแค่ status ที่ถูกถิ่มนะ
เราเลิกกัน
สมพรมันเป็นแค่ status ที่ถูกถิ่ม
มีศัพท์อะไรเยอะแยะมากมายเนาะ
สิเทน้องให้บอกน้องแหน่ สิเทน้องให้บอกน้องแหน่
นี่มึงฟังจากทุกเรามันเนี่ย
อ่ะพอแล้วค่อยคุยกันใหม่นะสมพรอำเภอ